Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, do me work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work, work. To me, I be work. To me, I be, me, I be work, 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 work.
สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับเฮียปอมนัสนะฮะเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วครับวันนี้ก็สวัสดีวันจันทร์ที่สองตุลาคมนะครับผม ก็วันนี้ฮะเริ่มต้นเดือนด้วยดีเลยนะฮะสำหรับทีเด็ดนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่สองครับผม วันนี้ก็เป็นพรีเมียร์ลีกนัด อ่า Monday Night นะครับผมจะเป็นทางด้านของ ฟูแล่มครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเชลซีนะฮะแล้วก็โชคซีเรียอิตาลีนะฮะ ก็จะมีสามคู่เช่นกันนะฮะแล้วก็ก็สเปนหนึ่งคู่ฮะนอกนั้นก็จะเป็น อ่าสวีเดนลีกนะครับผม แล้วก็เดนมาร์กนะฮะ ตุรกีโรมาเนียพวกลีกสองพวกอะไรเงี้ยฮะทางด้านกรีซซูเปอร์ลีกนะฮะก็จะมี สองคู่ครับ ยูเครนนะฮะ คู่ดึกเลยของเราก็จะเป็นด้านเอปายอนนะฮะ ทำการแข่งขันแล้วก็ ฟุตบอลฮะ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับผม นัดที่สองครับ เยอะเลยครับบอลฮะ แล้วก็ไทยลีกนัดมันเดนไนท์ฮะเชียงรายเจอกับสุโขทัยนะครับผม วันนี้เกมนะฮะเฮียปอจะพามาชมเกมที่ทางด้านของเชลซีฮะ จะบุกไปเยือนทางด้านของฟูแล่มนะครับผม คู่นี้ราคาอัตราการต่ออยู่ที่ ราคาปอครับ ก่อนเตะครับไหลมาครึ่งลูกครับเป็นทางด้านของเชลซีไปเยือนนะฮะ ฟอร์มเชลซีจะกลับมาได้หรือเปล่าครับล่าสุดพวกเขาก็ บอลถ้วยก็เอาชนะทีมอย่างไบรตันนะฮะหนึ่งต่อศูนย์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับผม ห้านัดหลังสุดครับ เชลซีเล่นในบ้านชนะด้านของฟูแล่ม สองศูนย์ เล่นในบ้านเสมอแพ้ฟูแล่ม สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เชลซีชนะ สองศูนย์ เชลซีชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับนี่คือเจอกัน ครั้งล่าสุดครับ ห้านัดหลังสุดเชลซีก็ทำไปได้ ชนะไปถึงสามเกมจากห้าเกมครับอีกหนึ่งเกมแพ้แล้วก็เสมอนะครับ นี่ครับฟูแล่มล่าสุดครับ ก็ชนะทางด้านนอริชครับ สองหนึ่ง ไปเยือนเสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ ครับเล่นในบ้านชนะลูตันทาวน์ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนแพ้กับแมนซิตี้ครับ ห้าหนึ่ง เสมอทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแล้วก็ดวลชนะจุดโทษมาได้นะครับผม ฟอร์มก็พอได้ครับ ส่วนเชลซีครับ เขาไปชนะทางด้านของไบรตันครับบอลลีกนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เล่นในบ้านครับบอล ลีกนะครับก็แพ้ไบรตันครับ หนึ่งศูนย์ เสมอบอร์นมัธนะครับแพ้ด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ฮะชนะทางด้านวิมเบิลดันนะฮะแล้วก็ชนะทางด้านลูตันทาวน์ครับ ตารางคะแนนเป็นยังไงบ้างครับตารางคะแนนนี่คือฟูแลมนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับแข่งหกนัด ชนะสองเสมอสองแพ้สองครับพวกเขาได้ห้าครับเสียไปถึงสิบลูกนะครับมีอยู่แปดแต้มครับ เกมรับถือว่าย่ำแย่เลยนะครับเกมรุกยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าเขาเพิ่ง ยิงไปได้แค่ห้าลูกเขาเสียไปถึงสิบลูกส่วนเชลซีเป็นไงครับแข่งหกนัดชนะเพียงนัดเดียวนะครับ ก็ชนะทางด้านลูตันทาวน์นะฮะแล้วก็เสมอสองแพ้ไปถึงสาม นี่ฮะได้ ได้ห้าครับเสียหกครับมีอยู่ห้าแต้มครับ แต่ถ้าวันนี้พวกเขาชนะทางด้าน ฟูแลมเขาจะขยับขึ้นมาครับทางด้านของ เชลซีนะครับผม มาดูในเรื่องของ นี่ครับ ทัศนะบ้านผลบอลครับ บอกว่าลองฟูแลมฮะแจ่มจริงเนี่ยโห เชลซีกำลังมาครับ ตัวผู้เล่นครับที่บาดเจ็บนะครับ ก็ยัง ทางด้านของ อับโรนะครับ โบย่านะครับที่กลับมา มีชื่อตัวสำรองนะครับหายเจ็บกลับมานะครับแล้วก็นักเตะที่ติดโทษแบนอย่างมาโรกุตโต้นะฮะ ก็กลับมาแล้วฮะจะมี เจ็บอยู่ก็จะมีทางด้านของริสเจมส์ครับ อ่าเวลี่โฟฟันน่าครับ เป็นคุณครูครับผมที่มีการบาดเจ็บอยู่ที่เหลือ ลงได้หมดครับผมไม่น่ามีปัญหาอะไรหน้าชุดใหญ่ครับผมเชลซี ทาง ฟูแลมครับ ก็ ไอเซนโดมิโทวิชนะฮะก็ยังอยู่นะครับผม แล้วก็ทางด้านของวินเลียมนะฮะบาเรโน่ครับ ลงกันครบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเดนิสเจมส์ฮะ แล้วก็คูกิสว่าครับ โอ้ลงครบเลยฮะมันครับสนุกแน่นอนครับสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะฮะคู่นี้เฮียปอฟันธงให้เชลซีฮะ ครึ่งลูกราคาหน้าวัดมากเลยครับผมไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับเชลซีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ปอมนัทถนัดแทงนะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ